เคยเป็นกันไหมครับที่รู้สึกว่าในหัวของเราเนี่ยมันวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเลย ในยุคที่ทุกอย่างรอบตัวมันแย่งความสนใจจากเราไปหมด การทำสมาธิเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ที่เราต้องเรียนรู้กัน วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าศาสตร์เก่าแก่ที่ว่านี้จะช่วยให้เรากลับมาสงบได้ยังไง
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ภาพของคุณย่าคุณยายที่นั่งนิ่งๆทำสมาธิทุกวัน ภาพแบบนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่แค่ภาพที่ดูสงบเฉยๆนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของ การฝึกฝนจิตใจที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีเลยทีเดียว เอ แล้วศาสตร์โบราณที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญเลยนะทำไมอยู่ๆมันถึงกลับมาฮิตแบบสุดๆเลยล่ะครับ ในยุคที่ชีวิตเรามันมีแต่เรื่องที่คอยดึงสมาธิเราไปตลอดเวลาแบบนี้
จริงๆคำตอบมันอยู่รอบตัวเราเลยครับ ไม่ว่าจะในห้องเรียน เดี๋ยวนี้ก็มีสอนกันแล้วนะครับ ไปจนถึงแอปในมือถือเนี่ยมีเป็น 10 10 แอปเลย การทำสมาธิกลายเป็นเครื่องมือสำคัญไปแล้วครับสำหรับการรับมือกับความเครียดในโลกยุคใหม่ของเรา
โอเค ทีนี้เพื่อให้เข้าใจแก่นของมันจริง ๆ นะครับ ลองจินตนาการภาพนี้ตามกันไปนะครับ
ลองคิดแบบนี้นะครับ ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเหมือนกับทะเลสาบแห่งหนึ่ง ส่วนน้ำในทะเลสาบก็คือพลังงานในใจของเรา หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือสมาธิ ความสามารถในการจดจ่อของเรานั่นแหละครับ ถ้าทะเลสาบมันนิ่ง มันใส มันก็จะหล่อเลี้ยงทุกอย่างรอบๆ ให้เติบโตแข็งแรงได้
แต่ในชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ มันไม่เป็นแบบนั้นนะสิครับ ทะเลสาบในใจเรามันไม่ค่อยจะนิ่งเลย พลังงานของเรามันเหมือนมีรอยรั่วครับ มันรั่วไหลออกไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจนสุดท้ายพลังในใจเรามันก็ค่อยๆ แห้งเหือดไป
แล้วไอ้รอยรั่วที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะ ก็คือพวกความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวลต่างๆ นานาที่มันวนไปวนมาอยู่ในหัวเราทั้งวันนั่นแหละครับ พวกนี้แหละ คือตัวการหลักๆ เลยที่ดูดพลังงานเราไปทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดแรง
คำถามคือแล้วเราจะอุดรอยรั่วพวกนี้ได้ยังไง เทคนิคที่เบสิกที่สุดเลยนะครับ คือการทำสมาธิแบบที่เรียกว่าเจริญสติ มันเป็นการฝึกที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆเลยครับ แค่เริ่มต้นจากการจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้า ออก พอมีอะไรมากวนใจ ไม่ว่าจะเป็นความคิด เป็นเสียง ก็แค่รับรู้มันแบบไม่ต้องไปตัดสินอะไร แล้วก็ค่อยๆ ดึงใจกลับมาที่ลมหายใจของเราเหมือนเดิม แค่นั้นเลย
เอาล่ะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของปรัชญาโบราณลอยๆนะครับ แต่ตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเขากำลังเข้ามาพิสูจน์แล้วก็ตรวจวัดผลกระทบของการทำสมาธิที่มันจับต้องได้จริง ๆ ทั้งกับสมองแล้วก็ร่างกายของเราเลย คือไอ้ความรู้สึกที่คนที่เขาฝึกสมาธิกันมาเป็นร้อยๆปี บอกว่ามันช่วยได้จริง ๆ เนี่ย ตอนเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขากำลังเอามาพิสูจน์กันในห้องแลบเลยครับ เขากำลังทดสอบความเชื่อพวกเนี้ยผ่านการศึกษาที่ควบคุมอย่างดีเลยนะ เพื่อจะดูให้เห็นกันจะๆไปเลยว่า เฮ้ย ผลที่ได้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วผลที่ได้นี่ โอ้โห น่าทึ่งมากเลยครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของฮาร์วาร์ดเขาทำอยู่ 8 สัปดาห์ พบว่าโปรแกรมเจริญสติเนี่ยสามารถลดอาการวิตกกังวลได้ดีกว่าการออกกำลังกายเบาๆซะอีก นี่มันหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าการฝึกจิตใจของเราเนี่ยอาจจะมีพลังมากกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ วิทยาศาสตร์ยังเจาะลึกลงไปถึงในสมองของเราเลย เขาใช้เครื่องสแกนสมองที่เรียกว่า fMRI แล้วก็พบว่าการทำสมาธิเนี่ยมันไปช่วยลดการทำงานของสมองส่วนที่มันคอยคิดวนเวียนแต่เรื่องของตัวเรา ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มันช่วยให้เราหลุดออกจากวังวนของการคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไป ซึ่งไอ้การคิดแบบนี้นี่แหละครับ คือต้นตอของความเครียดเลย ยังมีอีกครับ งานวิจัยที่ UC San Diego ก็ยังชี้ให้เห็นอีกว่า การเจริญสติเนี่ยมันช่วยลดการรับรู้ความเจ็บปวดทางร่างกายได้แบบมีนัยยะสำคัญเลยด้วยซ้ำคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจอย่างเดียวแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การทำสมาธิเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการกำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเท่านั้นนะ มันยังมีอีกด้านหนึ่งที่เน้นไปที่การสร้าง แล้วก็บ่มเพาะความรู้สึกดีๆ หรืออารมณ์เชิงบวก ให้เกิดขึ้นในใจเราโดยตรงเลย การฝึกแบบนี้เราเรียกว่า เมตตาภาวนาครับ หรือภาษาอังกฤษคือ loving kindness meditation ครับ มันคือการฝึกใจของเราให้มีความปรารถนาดีต่อคนอื่นอย่างแท้จริง เป็นการสร้างความรู้สึกที่มันอบอุ่น แล้วก็รู้สึกเชื่อมโยงกับคนรอบข้างมากขึ้น
วิธีฝึกนี้ก็น่าสนใจมากเลยครับ เขาออกแบบมาให้เราค่อยๆ ขยายความรู้สึกดีๆ เนี่ยแผ่ออกไปเหมือนวงน้ำที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ คือเริ่มจากตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยๆ แผ่ไปให้คนที่เรารัก แล้วก็กว้างออกไปอีก จนครอบคลุมไปถึงทุกๆ ชีวิตเลย
ซึ่งหัวใจสำคัญของการฝึกแบบนี้เลยนะครับ คือการเริ่มต้นจากความเมตตาต่อตัวเอง ซึ่งนักจิตวิทยาเขาบอกว่ามันมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 3 อย่างครับ 1 คือ การรับรู้ความทุกข์ของตัวเองแบบที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน 2 คือ การเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคน และ 3 คือการใจดีกับตัวเอง แทนที่จะคอยด่าว่าตัวเองรุนแรงอยู่เรื่อยๆ
แต่เอาจริง ๆ นะครับ ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดของเทคนิคพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในห้องแลบหรอกครับ แต่มันอยู่ในชีวิตจริงของคนธรรมดาธรรมดาที่ใช้มันเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เราลองมาฟังเรื่องราวของคุณฮอเฮกันดีกว่าครับ
คุณฮอเฮเนี่ยเขาติดคุกในข้อหาทำร้ายร่างกายครับ แล้วก็ต้องต่อสู้กับความโกรธแค้นที่มันฝังลึกอยู่ในใจมาตลอด ตั้งแต่ตอนเด็กๆ ที่เคยโดนแกล้ง และนี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับ เขาได้เข้าร่วมโปรแกรมสอนสมาธิในเรือนจำแล้วก็ได้เรียนรู้ทักษะที่มันง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ นั่นก็คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง แค่นี้แหละครับ เครื่องมือง่ายๆ แค่นี้ แต่มันเปลี่ยนชีวิตของเขาจากข้างในสู่ข้างนอกได้เลย เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วประเด็นสำคัญที่สุดมันก็คือการทำสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่การหนีโลกหรือหนีความจริงนะครับ แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจของเรา ให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ด้วยความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้น ด้วยความสงบที่มากขึ้น และด้วยความเมตตาที่มากขึ้นนั่นเองครับ